สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับหัวข้อนะครับการรู้จักตนเองนะครับเนาะต้องคุยก่อนว่าหัวข้อนี้นะครับอ่า อ่าชี้แจงก่อนเนาะมันไม่ใช่หัวข้อที่แบบว่าเอ้ยต้องมารู้จักเรื่องอะไรของเราไม่ใช่นะฮะเป็นการรู้จักตนเองเกี่ยวเรื่องของการอยู่รอดในตลาด Forex นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของการเข้ามาในตลาด Forex เนี่ยนะครับเราเข้ามาทำไม ใช่ไหมครับเออเราเข้ามาลงทุนหรือเราเข้ามาเก็งกำไรนะครับเนาะเออวันเนี้ยผมจะขอแบ่งออกมาเนี่ยนะครับเป็นทั้งหมดเนี่ยนะครับอ่าสามหัวข้อแล้วกันเนาะนะครับก็คือเรื่องของการรู้จักตนเองนะครับเนาะ อ่าการรู้จักตนเองเนี่ยนะครับก็คือข้อแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเงินทุนนะครับเงินทุนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของการเทรดนะมันเปรียบเสมือนแบบอ่าอาจารย์ผมบอกไว้ว่า อ่าเปรียบเสมือนนักฟุตบอลน่ะถ้าไม่มีลูกบอลให้เตะก็เป็นนักฟุตบอลไม่ได้ใช่ไหมครับเทรดเดอร์ก็เหมือนกันครับมันต้องใช้เงินทุนในการเทรดใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีทำไมครับถ้าเราไม่มีนะฮะถ้าเราไม่มีเงินทุนเทรดนะครับแล้วก็เป็นเทรดเดอร์ที่หาเงินไม่ได้ใช่ไหมครับอืมนะฮะนะครับนอกจากว่าจะเอาโบนัสที่ทางโบรกเกอร์ให้มาเนาะ <laughs> นะครับเนาะอย่างที่สองเนี่ยครับคือเรื่องของนะครับเวลานะครับเวลาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่แบบว่าเราอะเข้าไปเรียนกลยุทธ์ไหนใช่ไหมครับเราบอกว่าเอ้ยเราไปเรียนกลยุทธ์เทรดสั้นแต่เวลาที่เราจะมานั่งเฝ้ากราฟมันไม่มีใช่ไหมครับเออนะฮะ นะครับอ๋อขอบคุณมากครับนะครับเวลาที่เราเฝ้ากราฟเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมครับแล้วเราจะเอาเวลาไหนไปนั่งเทรดสั้นล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นหัวข้อที่สองก็คือเรื่องของเวลาเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการเทรดเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอ่านะครับอันนี้คร่าวๆก่อนเนาะและอย่างที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของความรู้นะครับความรู้และประสบการณ์นะครับเนาะ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับความรู้และประสบการณ์เนี่ยมันจะช่วยลดอาการอะไรครับลดอาการอย่างเช่นอาการมือสั่นอาการใจสั่นอาการแบบการพนันอาการแบบเทรดแบบเสี่ยงดวงเห็นไหมฮะเออเนาะเพราะความรู้และประสบการณ์จะทำให้อาการเหล่านี้มันหายไปครับใช่แต่กว่าจะมีความรู้และประสบการณ์ได้เนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปมองตัวเองก่อนนะว่าเราเข้ามาทำไมนะครับพอเรามีสติใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราเข้ามาเก็งกำไรนะหรือว่าเราเข้ามาลงทุนใช่ไหมครับเพราะคำว่าต้นทุนเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันนะบางคนที่เขาเทรดได้เนี่ยนะครับเขาอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันเนาะอ่ะขอหัวข้อแรกก่อนเลยนะครับหัวข้อของเงินทุนก่อนนะครับคืออย่างนี้ นะครับ <coughs> เงินทุนเนี่ยนะครับมันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับถ้าวันเนี้ยผมบอกว่านาย A นะครับเขานะครับมีเงินทุนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับอ่าคำถามคืออ่าพี่ๆทุกคนอาจจะมีเงินทุนหนึ่งร้อยเหรียญใช่ไหมครับมีใครบ้างไหมครับถ้าผมบอกว่ากด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยเรารู้สึกว่ามัน overtrade ไหมครับนะครับยังมีใครรู้สึกแบบนี้ไหมไม่มีเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยบางทีนะโอ้ยกดสบายใจอะใช่ไหมครับเออบางคนนะจะบอกเลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็มานะครับใช่ไหมครับอ่า ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยก็มานะครับเนาะทั้งๆที่ว่าเงินทุนเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับอาการใจสั่นมือสั่นใช่ไหมครับอืมนะครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่นะครับอ่าเรา นะก็นิดนึงเนาะเออเพราะว่าพอร์ตมันจะแตกง่ายนะครับเนาะอ่าแต่ทีเนี้ยผมบอกว่าถ้าวันนี้นะครับ อ่าเราเทรด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองจริงไหมอ่าถ้าวันเนี้ยผมบอกว่าเทคนิคที่ผมใช้อยู่เนี่ยสามารถเก็บกำไรได้นะครับประมาณสามร้อยจุดนะครับนะทั้งใน A ใน B และใน C ผมขอยกตัวอย่างใน A ก่อนแล้วกันเนาะใน A เนี่ยเทรด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบสบายใจเลยนะเออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองใช่ไหมฮะกำไรสามร้อยจุดเนี่ยนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับนะครับสามเหรียญนะครับนาย A บอกว่าโอ้โหสามเหรียญผมจะเอาไปทำอะไรล่ะมันได้ไหมผมนั่งรอจังหวะตั้งนานผมได้มาสามเหรียญใช่ไหมครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะเกิดความโลภเกิดขึ้นครับเนาะเออถ้าเรามองเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมบอกเลยว่าความคิดอย่างเงี้ยอันตรายนะครับเนาะ เพราะทุกคนอยากได้อยากได้เงินเยอะใช่ไหมครับอ่าแต่ทีนี้ไปดูก่อนครับไปดูก่อนครับนาย B นะครับนาย B เนี่ยนะครับมีเงินทุน หนึ่งพัน เหรียญแต่รู้ไหมครับว่าถ้านาย B มากด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยผมบอกเลยว่าปลอดภัยมากใช่ไหมครับ แต่นายนาย B ก็พูดอีกว่าถ้าผมลงทุนพันเหรียญแล้วผมมากด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยผมจะผมจะเทรดไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับนาย A ก็บอกนาย B ก็บอกว่าผมเนี่ยผมเข้าขั้นต่ำเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ใช่ไหมครับนาย B บอกนาย A บอกโห ศูนย์จุดศูนย์ ใครจะไปกล้ากดล่ะใช่ไหมครับอ่ะแต่ถ้ามองดีๆนะครับอ่ะทุนหนึ่งเหรียญเนี่ยกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่นาย B ก็บอกว่าอ๋อก็ผมทุนพันเหรียญน่ะผมกด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันใช่ไหมครับอ่ะสิ่งที่แตกต่างระหว่างสองคนนี้คืออะไรครับนาย A เนี่ยเขาไม่กล้ากดแต่นาย B เขากดแบบมาตรฐานกดแบบสบายใจนะครับทั้งที่ว่าระบบเนี่ยเป็นระบบเดียวกัน <coughs> นะฮะเทคนิคก็เป็นเทคนิคเดียวกัน เอส แอล ก็ เอส แอล เหมือนกันการเก็บ ที พี ก็เก็บ ที พี เหมือนกันนะครับสามร้อยจุดเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรไหมฮะคือนาย B เนี่ยนะครับเขามีกำไรอยู่ที่สามสิบเหรียญฮะ ใช่ไหมครับกำไรแตกต่างไหมแตกต่างมากเลยครับผมเชื่อเลยว่านะครับวันหนึ่งเนี่ยนะครับพี่ๆหลายคนอาจจะเป็นนาย A เนาะและวันหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยผมพูดเลยว่าไม่ได้กดแค่สามร้อยจุดด้วยซ้ำนะครับบางคนเนี่ยกดห้าร้อยจุดกด หนึ่งพัน จุดนะครับกำไรวันละสิบเหรียญถึงสิบห้าเหรียญด้วยซ้ำจริงไหมเออแต่นาย B บอกว่าผมเอาแค่วันละแค่นี้ก็พอสามร้อยจุดเนี่ยผมก็ได้แล้ววันละ หนึ่งพัน เห็นไหมครับมันอันนี้คือมุมมองของการลงทุนนะครับแบบความเสี่ยงน้อยนะครับความเสี่ยงน้อยมากนะครับเนาะแต่นาย A เนี่ยก็แอบจะมีนะความโลภเข้ามาแฝงบ้างเนาะเพราะว่าบางทีแบบกำไรมันน้อยอะมันช้าเนาะแต่นี้ไปดูนาย C กันบ้างครับนาย C เขาบอกว่าอ๋อผมเป็นนักธุรกิจครับ ทุนพันเหรียญผมไม่ลงหรอกผมลงทุนทีอะผมลงทีสามแสน เนาะประมาณสามแสนหมื่นเหรียญนะครับเนาะ <coughs> นะฮะแต่ผมบอกว่านาย A บอกว่าเอ้ยขอโทษครับนาย C เนี่ยบอกว่าผมผมไม่กดหรอก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ น่ะผมกดทีละหนึ่งหลอตนะฮะ นะครับเช่นเดียวกันนาย B ก็คงพูดว่าอะไรครับโอ้ยหนึ่งหลอดใครจะไปกล้ากดผมโดนลากพันจุดผมก็พอร์ตผมก็แตกแล้วใช่ไหมฮะแต่ นาย C อะไรครับนาย C ทำไมฮะนาย C โดนลากหมื่นจุดถึงจะแตกครับจริงไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับอารมณ์เดียวกันครับการกดหนึ่งหลอตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำไมครับไม่ไหนไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยจะจะกดเท่าไหร่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวเช่นเดียวกันนะครับคือผมบอกไปแล้วว่าระบบเดียวกันเก็บ ที พี เหมือนกันเก็บระยะเหมือนกันครับใช่ไหมฮะกำไรสามร้อยจุดเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรครับนาย C เนี่ยนะครับเขามีกำไรสามร้อยเหรียญนะครับสรุปแล้วสั้นๆก็คือสามคนเนี้ยสิ่งที่แตกต่างคือนาย A เนี่ยเขามีแอบแฝงเรื่องของอะไรครับเรื่องของความโลภเข้ามาเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะการที่เขาเทรดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับกำไรเขาน้อยมากนะครับเนาะอันนี้ผมเปรียบเทียบเรื่องของการอ่าแบบสไตล์แบบลงทุนแล้วกันเนาะนะครับอ่าซึ่งเปรียบเทียบกับนาย C เนี่ยนาย C ก็เก็บวันละสามร้อยจุดนะแล้วอย่างหนึ่งปลอดภัยด้วยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างนาย C เขาได้วันละเท่าไหร่ครับตีประมาณวันละเกือบหมื่นหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหม อ่าเกือบเกือบเกือบวันละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะแต่ความจริงคือถ้านาย C เนี่ยนาย A นาย B นาย C เก่งกันทุกคนเนาะเขาเก็บระยะเนี่ยวันละห้าร้อยจุดนะครับถึงวันละ หนึ่งพัน จุดเนี่ยคงตอบได้เลยว่านาย C เนี่ยยังไงก็กำไรมากกว่าอยู่ดีใช่ไหมครับเออเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวตรงนี้ผมอยากให้พี่ๆทุกคนมองว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยการเข้ามาเนี่ยอยากให้มองว่าการลงทุนเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องมานั่งกดจำนวนจุดเยอะๆนะครับเออแต่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยขอให้มันมีเงินทุนเยอะๆนะครับเออแล้วเราเทรดแบบเนี้ยเทรดกำไรวันละเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้พี่ลองมองดีๆนะมันไม่มันไม่น้อยเลยนะฮะ หนึ่งปีเนี่ยนะครับมันจะมีกำอ่ามันจะมีอะไรครับมีทั้งหมดสิบสองเดือนใช่ไหมครับสมมติว่าผมตีไปสิบเดือนแล้วกันเนาะเออแต่ว่าหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยเราเอากำไรนะครับเดือนละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเนาะหนึ่งเดือนนะครับเราเอากำไรเนี่ยเดือนละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าหนึ่งปีเนี่ยนะครับกำไรนะครับจะอยู่ที่อะไรครับยี่สิบถึงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมครับเออนะเห็นไหม คือบางที่อ่ะถ้าเราคิดแบบนี้นะครับอ่าพวกพอร์ตนะครับพวกระดับเทรดระดับโลกอ่ะอ่าต่อปีต่อเดือนเนี่ยบางทีเขายังทำไม่ได้เลยใช่ไหมเออต้องเก่งจริงๆถึงจะทำได้ใช่ไหมครับอืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการลงทุนเนี่ยนะครับเขาใช้เงินทุนเยอะอ่ามันมันมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ด้วยเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างด้วยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าน้องแล้วพี่จะหาเงินจากไหนล่ะคำถามคือพี่จะหาเงินหมื่นเหรียญมาจากไหนพี่จะหาเงินพันเหรียญมาจากไหนทั้งๆที่ว่าพี่ตัวพี่เองก็ทำงานประจำอยู่พี่ก็ไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับเออหรือว่าพี่จะเทรดกำไรเนี่ยพี่เทรดกำไรแล้วพี่จะเอากำคือพี่ยังเทรดขาดทุนอยู่เลยอะแล้วพี่จะเอากำไรมาเทรดได้ยังไง <laughs> ใช่ไหมคือไม่ใช่นะครับผมต้องบอกเขาเขาอยากชี้แจงนี้ก่อนนะ การลงทุนในตลาด Forex ไม่ได้หมายถึงว่าเรามาทุนมาลงทุนในตลาด Forex แล้วเราเทรดได้กำไรเยอะๆแล้วเอากำไรไปต่อยอดไม่ใช่นะครับหมายความว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยอาจจะทำธุรกิจหรืองานส่วนตัวของพี่ๆเองนะครับเนาะแล้วก็ใช้ระยะเวลานะครับเข้ามาในในตลาด Forex นี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อศึกษาตลาด Forex ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับอ่าแต่ทีเนี้ยในระหว่างทางที่เราศึกษาในตลาด Forex ไปเรื่อยเนี่ยนะครับเออเราก็มีเงินทุนเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่คำถามคือพี่ทุกคนเนี่ยจะเป็นนายแบบนาย A นาย B หรือนาย C นะครับอ่าอันเนี้ยเลือกเอานะนะครับแต่ถามว่าถ้ามากดเนี่ยเหมือนเหมือนที่ผมพูดไปว่าถ้านาย B เนี่ยมากดหนึ่งหลอดใช่ไหมครับสิ่งที่แตกต่างคืออะไรครับอารมณ์เขามีแน่นอนใช่ไหมครับคือมันเหมือนกับการ overtrade แล้วอะใช่ไหมครับไม่มีใครกล้ากดหรอกใช่ไหมแต่นายแต่นายซีก็บอกว่าโอ้หนึ่งหลอดผมกดได้สบายๆนะนะครับเนาะเออถ้าเขามีความรู้และประสบการณ์เท่ากันนะครับเนาะอันนี้คือเป็นเรื่องของการลงทุนในรูปแบบหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยนะครับไม่สามารถบอกต่อได้จากนี้แล้วพี่ๆทุกคนเนี่ยต้องไปศึกษากันเอาเองนะครับว่าเออถ้ามุมมองของการลงทุนจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องแทบแทบไม่ต้องมีความพยายามเลยนะเออเราเทรดแค่แบบวันละสามร้อยจุดนะเออแบบจังหวะสวยๆดีๆหน่อยนะครับอืมนะฮะกำไรวันละสามร้อยเหรียญแค่นี้เราก็เลิกได้แล้วจริงไหมกำไรวันละ ห้าพัน วันละหมื่นบาทนะครับโอ้โหอยู่ได้แล้วใช่ไหมครับเออนะแต่ทีเนี้ยหลักๆแล้วคือมันไม่มีใครเนี่ย นะครับเอาเงินทุน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับมาลงถามว่ามีไหมมีแต่ส่วนน้อยนะเพราะฉะนั้นขออ่าผมมาพูดอีกมุมมุมมองหนึ่งบ้างถ้าวันเนี้ยนะครับเรามีเงินทุนเท่าไหร่ร้อยเหรียญหรือว่าเงินทุน หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยคือถามว่าถ้าเรามีความรู้ทำไมเราไม่เอาหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยปั้นไปพันเหรียญล่ะใช่ไหม เออถ้าเราทำได้แสดงว่า หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยก็สามารถปั้นไปปั้นปั้นไปเท่าไหร่ครับปั้นไป หนึ่งหมื่น เหรียญได้เช่นกันเนาะเออทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคนะครับมาแนะนำเทคนิคว่าเอ้ยมันสามารถทำได้จริงๆนะแต่ทีเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวอ่าอีกหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วิเนี่ยนะครับอ่าซูมมันจะหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ให้พี่ๆเนี่ยนะครับเข้าอ่ารีบเข้ามากันนะเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของการเก็งกำไรต่อนะครับว่าการเก็งกำไรเนี่ยมันดีอย่างไรนะครับมันสามารถทำให้เราเนี่ยมีเงินทุนน้อยๆนะครับแล้วสามารถปั้นเป็นเงินทุนเยอะๆได้จริงหรือใช่ไหมมันจะถูกถูกกับจุดประสงค์ของพี่ๆด้วยนะครับเออถ้าวันนี้ลองตั้งใจฟังผมดูนะถ้าในเมื่อเนี่ยพี่ๆทุกคนยังเทรดแล้วล้างพอร์ตใช่ไหมครับถ้าวันนี้ได้ลองฟังแนวคิดของผมดูก็เอ้ยก็ไม่เสียหาย <coughs> ใช่ไหมฮะมันก็ไม่ได้เสียหายแต่ถ้าพี่ๆคนไหนที่เออไม่ได้ล้างพอร์ตใช่ไหมครับก็ยังเทรดอยู่แล้วแล้วลองฟัง แนวคิดของผมดูนะก็อาจจะเอาไปปรับปรับเปลี่ยนได้นิดนึงใช่ไหมเอออาจจะเอาไปเพิ่มเติมนะเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วกันเนาะนะครับเนาะอ่ะทีนี้ นะครับผมก็ขอจบนะครับเกี่ยวเรื่องของการอ่า อะไรครับจิตวิทยาเนาะนะครับอ่าการรู้จักตนเองนะครับไปคลิปแรกเนาะเดี๋ยวไปต่อคลิปที่สองกันนะครับอ่านะครับก็เดี๋ยวรีบๆเข้ามานะครับขอบคุณมากครับสำหรับที่นี้ครับ